นี่ไม่เคยรู้ภาษาจีนมาก่อนที่ roommate สอนให้พูดตอนเจอป้าก็คือ 不要打扫 ตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแปลว่าอะไรฟุกก็วิ่งขึ้นมาหาทุกคนแล้วก็บอกว่า
คือไม่ต้องการให้เขาสะอาด
chicken on the first floor ฟุก chicken เหรอ
เราอยู่จีนนะ
ฟุกก็บอก chicken ก็บอก kitchen หรือเปล่าฟุก
ไก่ยังไงวะ ถูกว่าอ๋อใช่ kitchen
kitchen มันไม่ใช่ chicken แต่เนี่ยเลือกอยู่โรงแรมเลยไม่สนใจใครเพราะว่าอ่ะเรากินสะดวกอ่ะเรามีที่เที่ยวมหาลัยไกลไม่เรียนเอาไม่เป็นไรเราเที่ยวก่อน
你好欢迎来到只想带你去แค่อยากพาไปค่ะ อันนี้เป็น part ต่อจาก part ที่แล้วเนาะยังชุดเดิมอยู่เลย part เนี้ยเดี๋ยวเราจะคุยกันถึงเรื่องหอพักแล้วว่าตอนไปเรียนที่ฮาคงต้าเพราะว่านี้ทั้งคู่เลยอยู่หอเดียวกันทั้งสองเทอม
อือฮึ อันนี้คือหาดตรงตาที่ฮาร์บินนะคะ
อ่า
อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ไปเจอมาเนาะเฉพาะมหาลัยนี้และโรงแรมกับหอในที่พูดถึงเท่านั้นนะ เพราะว่ายังไม่มีประสบการณ์หอจีนในสถานที่อื่น
ตอนที่เราสมัครเรียนแล้วเราบินไปถึงอ่ะเขาจะมีรถมารับไม่ว่าคุณจะอยู่หอไหนมีรถมารับอยู่แล้ว
ๆอืม
ตอนที่ไปพร้อมกันหลายๆคนแต่ว่าพอไปถึงปุ๊บด้วยความที่เราไปวันตรุษจีนพอดีเลยอ่ะ
อืม
แล้วหอก็หอในเนี่ยมีการซ่อมอยู่เขาให้เลือกว่าเราจะเข้าไปอยู่หอในเราจะอยู่หอนอกเลยเพราะว่าหอในมีการซ่อมนิดหน่อยซึ่งห้องอาจจะไม่พออะไรเงี้ยมันอาจจะเข้าอยู่ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยต้องรอหลังตรุษจีนอะไรเงี้ยตอนนั้นเราเลือกโรงแรมอยู่โรงแรมในเครือมหาลัยเนาะซึ่งจะอยู่ในห้องที่เราเลือก roommate กันเองหรือว่าเราจะรอสุ่มซึ่งน้องหญิงเนี่ยรอสุ่มอันนี้คือเลือกจับ roommate ที่มาด้วยกันเป็นคนไทย
อือฮึ ส่วนหญิงสุ่ม roommate ตอนแรกอะไปอะอยากได้ roommate ต่างชาติเพราะคิดว่าเราไปเรียนต่างประเทศทั้งทีเนาะก็อยากจะได้ใช้ skill การเอาตัวรอด survival ขั้นสูงเลยคิดไปเลยว่าขอ mate ต่างชาติจะได้เที่ยวจะได้ฝึกใช้ภาษาจะได้นู่นนู่นนี่
อืม
แล้วเราก็เข้าไปอยู่ในห้องที่มีคนอยู่นั่นแหละแต่ว่าเขาว่าปิดเทอมกลับไปประเทศซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเป็นคนประเทศอะไรเขากลับมาอีกทีตอนจะเปิดเทอมสรุปเป็นคนไทยผ่าน สุดยอดไปเลย
คือต้องบอกว่าสุ่มเลือก roommate เนี่ยค่ะ
อืม
เขาจะเอาเราเข้าไปในห้องอาจจะเป็นห้องเปล่าเราอยู่แล้วเดี๋ยวจะมี roommate มาหรือ
อืม เป็นห้องที่มีคนอยู่แล้ว
เราอ่ะห้องแล้วเราเข้าแทรกเข้าไป
ใช่
แล้วแต่ดวงจริงๆอ่ะ
อืม
แต่ของจอยอ่ะจอยเลือก mate คนไทยด้วยความที่รู้สึกว่าด้วยความเราแพ้อาหารแพ้อาหารทะเลอะไรเงี้ยเรากลัวคุยไม่รู้แล้วตอนไปอ่ะพูดไม่ได้เลยอังกฤษก็ไม่ได้จีนก็ไม่รอดไม่รู้จะคุยอะไรกับ
อืม
roommate แล้วก็เลยอยู่แบบห้องคู่กับคนไทยถามว่าห้องอื่นอ่ะแล้วแต่นะอันนี้คือโชคดีได้ roommate ที่
พี่เมดดีมาก
ที่ mate น่ารัก
พี่เมดน่ารักมาก
มันก็มีบางคนที่เข้าไปในหอแล้วแบบน้องฝึกอะ roommate ตอนแรก mate ตกใจแต่ก็แบบ
เออเมดตกใจแล้วก็ไล่ฟุกออกจากห้อง
เออแต่ก็แบบเดี๋ยวก็คุยด้วยดีสุดท้ายก็อยู่ roommate ฝึกน่ารักนะแต่คือตอนแรกเหมือนแบบบางคนเขาตกใจนะเขาอยู่ๆแล้วแบบ
สุดท้ายก็อยู่ได้ดี อืม คือเหมือนตอน
หอไม่ได้แจ้งเขาอยู่ๆส่งไปเลยอืม
ตอนนั้นที่เราไปอ่ะตอนนั้นที่เราไปอ่ะ คนที่เขาอยู่ที่โรงแรมนั้นอ่ะเขาเป็นเด็กที่ได้เรียนทุน
อืม
ได้ทุนจากมหาลัยแล้วเขาก็อยู่ที่นี่แล้วบางคนน่ะเขาอยู่มาจนจะเรียนจบแล้วเขาอยู่คนเดียวมาตลอดหลายปีอะปีสอง่ปีเป็นปีค่อนปีแล้วอะแล้วอยู่ดีๆมีคนโผล่เข้าไปเขาไม่โอเค
ใช่ ใช อืม คือเวลาจับสุ่ม roommate อะต้องเข้าใจก่อนนะว่าเขา เราเลือกไม่ได้แล้วเขาเอาเราไปอยู่ห้องไหนก็ไม่รู้อันนี้ต้องต้องรับได้นิดนึง
ซึ่งแนะนำว่าถ้าเกิดใครเข้าไปในห้องแล้วรู้สึกว่าห้องมีปัญหาหรือเราเข้ากับเมทไม่ได้หรืออะไรเงี้ยลงไปแจ้งไออีชูชู
ใช่เขาย้ายห้องได้
หรือว่าปั้นกงชื่อแต่แรกว่าเราต้องการเปลี่ยนห้องนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่โอเคอะแต่แรกอะแนะนำว่าอย่าทนจะดีกว่าเพราะว่าเราต้องตื่นเจอเขากินข้าวอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่ได้ออกไปไหนก็คือจะเจอหน้าเขาเหมือนยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอะมันจะอึดอัดใจมาก
อืม อืม ใช่ อยู่อย่างนั้นทั้งวัน ใช่ roommate ค่อนข้างสำคัญโรงแรมเนี่ยจะมีห้องซักผ้าที่ตากผ้าส่วนกลางให้ซึ่งตอนไปครั้งแรกอะอาจจะมีคนพาแนะนำสถานที่บางทีอาจจะต้องสำรวจเองแต่โดยพื้นเลยเนี่ยบางที่มีครัวให้บางที่ไม่มีครัวให้แต่
มีเครื่องซักผ้าให้แน่นอนอืม
ใช่แต่ที่ตากผ้าบางทีมันเป็นส่วนกลางค่ะอืม
ที่ตากผ้ามันเล็กมากเลยนะ ถ้าดูจากปริมาณคนที่อยู่แล้วจริงๆอะมันไม่พอ มันเล็กแบบเล็กจริงๆอะ
อืม ส่วนมากจะคุ้นกับ roommate หรือไม่ก็ของใครของมันซื้อเราไว้ในห้อง
ซื้อราว ราวไว้ในห้องเราตากเองดีกว่า
ข้างฮีเตอร์
เพราะบางทีอะตากไว้อะเขาหยิบผิดหรือเขาขโมยหรือเขาอะไรไม่รู้นะบางทีของหาย
แห้งไวอยู่ อืม
แล้วบางทีเราก็ไปหยิบของเขาติดลงมาในตะกร้าเราซึ่งเราก็ไม่ได้ตั้งใจใช่แล้วก็แบบของใครวะเนี่ยมาอยู่ในตะกร้าแล้วอะไรแบบเนี้ย
อืม ยังยังงง อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครไปอยู่ยาว
ใช
เราตากผ้าไม่แพงเป็นราวแบบราวสั้นๆอาจจะอันแค่เนี้ยที่มีแบบสองชั้นอะซื้อมาติดไว้เลยใช้คุ้มแน่นอน
่ อืม ใช่ถ้าไปอยู่หอเนาะสิ่งแรกที่เราแนะนำก็คือราวตากผ้าเพราะบางทีตู้เสื้อผ้าก็เล็กด้วยแหละก็เอามาแขวนๆไว้
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าจะหอนอกหอในมีคนเข้ามาช่วยทำความสะอาดล้างห้องน้ำให้ตลอดแต่ถ้าอยู่หอนอกที่เป็นโรงแรม
หอในมีหรอ
หอในมีคนเข้ามาทำล้างห้องน้ำให้ด้วยไอ้หญิงเขาจะมาให้
ทำเองตลอด
อันเนี้ยทำเองตลอดอันเนี้ยคือแบบอ่ะป้ามาทำให้ไงแล้วเราค่อยล้างที่เหลือเก็บละเอียด
คนขี้เกียจ เขาเก่งแต่เรื่องกินเท่านั้นแหละ
เขา บ้านทำความสะอาดให้อ่ะเราก็ให้เขาทำสิอย่างโรงแรมเนี้ย
อืม
อาทิตย์หนึ่งเขาจะมาทำความสะอาดให้หนึ่งครั้งแต่ว่าตอน
เปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ด้วย
ตอนช่วงที่เราไปอ่ะวันแรกมันจะเปิดไปฝุ่นเยอะนิดนึงเพราะว่าถ้าไม่มีคนอยู่เลยอ่ะเขาจะไม่เข้ามาทำความสะอาด
แล้วช่วงนั้นเป็นตรุษจีนด้วย
ใช่แต่พออ่ะห้องนี้ทำความสะอาดแล้วนะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็จะเข้ามาเริ่มทำทีนี้เขาจะมาทำทุกอาทิตย์แล้วถ้าอยู่โรงแรมเขาจะมาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์ละครั้งแล้วก็ทำความสะอาดล้างห้องน้ำแล้วก็มาเช็ดให้ทั้งห้องแต่ว่าด้วยความที่ผ้าผืนเดียวลากตั้งแต่ห้องน้ำยันห้องในอ่ะเราก็แบบถูเดตตอตามอีกรอบนึงอะไรเงี้ยอันนี้ห้องให้ทำบ้างหรือว่าทำเองหมดเลย
อืม อืม ห้องนี้พี่เมดไม่ให้คุณป้าทำเพราะว่าพี่เมดทำเองพี่เมดเขาสะอาดเขาเป็นคนสะอาดมาก
แต่ว่าให้ป้าเข้ามาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอ่าผ้าปูที่นอนปลอกหมอน
เปลี่ยนผ้าปูที่นอนแต่ว่าไม่ได้ให้ทำความสะอาดห้องเลย ไม่ให้ทำในกรณีที่ว่าบอกป้าเลยว่า no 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 no
อ่ะป้าเขาจะเข้าใจบางห้องรักสะอาดเขาจะทำเองอะไรเงี้ยอืม
ตลกมากเลยอะคำแรกนี่ไม่เคยรู้ภาษาจีนมาก่อนแต่คำแรกที่ไปเจอพี่ roommate แล้วพี่ roommate สอนให้พูดตอนเจอป้าก็คือปู่เย่า
ไม่เอาไม่ต้องการ
ปู่เย่าแปลว่าไม่เอาไม่ต้องการปู่เย่าตาสาวตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแปลว่าอะไรเขาพูดให้จำไว้แล้วเขาบอกว่า
คือไม่ต้องการให้เขาสะอาดเออ ถ้าเจอป้าเปิดเข้ามาบอกเลยบอกเลยอย่างเงี้ยบางห้องบางห้องจะทำเองอะไรเงี้ยค่ะ
บอกอย่างนี้ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหมายความว่าไงอะ อืม
ไป อาทิตย์แรกๆวันแรกๆเลยจำได้เลยฝึกวิ่งตื่นเต้นขึ้นมา
ปุกวิ่งมาตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าครัวอยู่ไหนแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งปุกก็วิ่งขึ้นมาหาทุกคนแล้วก็บอกว่าทุกคนมี
อืม
chicken on the first floor นี่ก็บอก
ทุกคนว่ามีไก่อยู่ชั้นล่างเหรอปุ๊บ
chicken ปุก chicken เหรอปุกก็บอก chicken
เราอยู่จีนนะ เขาไม่เลี้ยงไก่ตอนตอนนั้นทุกคนยืนทำหน้าแบบ
เออทำไมมันมีไก่
ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งไงก็ยืนกันไก่ chicken ไก่เอ๊ะไก่ยังไงวะ
อืม เออแล้วก็บอก kitchen หรือเปล่าปุก
ปุ๊กก็อ๋อใช่ kitchen
kitchen มันไม่ใช่ chicken
ตอนนั้นแบบ
เป็นเรื่องที่ตลกยังคุยกันอยู่มาถึงทุกวันนี้แล้วตอนนั้นถึงเพิ่งรู้ว่า
อ๋อมันมีครัว
ข้างล่างมีครัว เพราะว่าก่อนหน้านั้นอะเรามีแค่กระติกน้ำร้อนแล้วก็หม้อหุง่ข้าวสารพัดประโยชน์ของพี่จอยเพื่อต้มมาม่า
พอ ใช อืม
แล้วก็ทำต้มจืดอะไรเงี้ยกินเออแล้วทีนี้ก็เลยลงไปทำกับข้าวกันข้างล่าง
เอาไปก็ได้ใช้นะ อ่า ครัวที่เขาให้อ่ะใหญ่นะเป็นครัวโรงแรมเลยมีซิงค์น้ำมีเตาไฟมีเตาอบเป็นเตาไฟฟ้าค่ะแล้วก็มีไมโครเวฟมีตู้แช่ให้ตู้แช่เป็นตู้แช่รวมเวลาแช่อะไรก็เขียนชื่อไว้ใช่
เขียนชื่อไว้ด้วย จะหายหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ใช่เคยนิดหน่อยส่วนมากเราแช่น้ำแข็งแต่ครัวรวมนะถ้าเกิดมีเพื่อนต่างชาติต่างวัฒนธรรมก็ลองดูดูเขาหน่อยว่าบางคนเขาแบบอาหารกลิ่น
เราเคยแช่ไหม เขาซีเรียสกับอาหารที่เราทำ
กลิ่นและ กลิ่นของเขาและกลิ่นของเราอาหารต่างคนต่างแรงดังนั้นลองลองสลับเวลาทำกับเอ่อเพื่อนชาติอื่นดู
อืม
บางบางชาติเขาก็รับไม่ได้เราลงพริกไปอะเขาก็
เขาจะมองแรงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยเห็นใครลงไปทำอาหารคนเดียว
อืมใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนกลุ่มชาติเดียวกันนะลงไปทำทีพร้อมกันเยอะห้าหกคน
อืม อ่า อาหารก็จะเป็นกลิ่นของประเภทนั้นๆแบบ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นถ้าลงไปทำแล้วแบบเหมือนเราลงไปชนกับอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะอาจจะรอเขาทำเสร็จก่อนแล้วค่อยแบบครึ่งชั่วโมงลงมาใหม่หรืออะไรแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ยลองดู อ่า ใช่ อะไรที่เตรียมได้ล้างหั่นเตรียมไว้แล้วตั้งแต่ห้องเนี้ยก็อาจจะเตรียมไว้ก่อน
อืม แต่บางคนก็ไม่มีปัญหานะก็แล้วแต่อันนี้ก็ลองสังเกตดู
ใช่แล้วแต่แล้วแต่เลยจริงๆ ใช่บางหอไม่มีปัญหาเลยต้องบอกว่ามีโรงแรมในเครือมหาลัยหลายอันของเราอยู่ไหยุ่นปิงกวนมีเพื่อนอยู่ซีหยวนแล้วมีอีกที่หนึ่งที่ไหนไม่รู้มีอีกประมาณสามสี่ที่ในเครือมหาลัยของเราเนี่ยไหยุ่นด้วยความแทบจะอยู่ตรงข้ามคาฟูเลยอะเราก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของกินเท่าไหร่
ตอนนั้นนะเอาตรงๆอ่ะที่เราเลือกโรงแรมกันอ่ะนี่ไม่รู้คนอื่นเลือกแบบนี้หรือเปล่านะแต่เนี่ยเลือกอยู่โรงแรมโดยไม่สนใจใครเพราะว่าคิดว่ามันอยู่ใกล้ที่เที่ยวไม่ไม่ใกล้มหาลัยคือไม่สนใจเลยต่อให้เราจะไปเพื่อเรียนก็ตามอ่ะเขาบอกว่ามันอยู่ใกล้โป๋กวนโป๋กวนคือพิพิธภัณฑ์แล้วมันเป็นเขาเรียกอะไรวงเวียนตรงกลางเมือง
อืม อ่ะเออพิพิธภัณฑ์มันเป็นเหมือน วงเวียนเกล็ดหิมะที่เป็นเหมือนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิของเรา
มันคือ มันคือหลักกิโลที่ศูนย์ของฮาร์บิน
ใช่
มันอยู่ตรงนั้นแล้วตรงข้ามเป็นคาฟูอ่ะเรากินสะดวกอ่ะเรามีที่เที่ยวมหาลัยไกลไม่เรียนเอาไม่เป็นไรเราเที่ยวก่อนตอนนั้นเลือกเขาแบบนี้เลยจริง
มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะมันประมาณโลกว่าๆจากโรงแรมถึงตึกเรียนอ่ะ
ๆแค่ สองป้ายรถไฟฟ้าห้าบาทเดินประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีคือเดินไปอ่ะเรารู้สึกว่าเราเดินได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเราต้องใกล้ที่เที่ยว
ใช่ ทางเดินไปมหาลัยเป็นตึกอนุรักษ์สองข้างทางเลยอะอันนี้คือเรียนห้องเดียวกันก็ทุกวันอ่ะไปเรียนด้วยกันก็คือเดินถ่ายรูปไอ้นี่ก็วิจอยกระรอกอ้วนนู่นนี่นั่นอุ้ยดอกไม้ใบไม้
สัตว์ที่นู่นเขาน่ารักมากเลยนะทั้งกระรอกทั้งพิราบอ่ะ
ความกลมจูบูจูบิ
ตัวมันจะอ้วนๆคือเขาไม่ได้อ้วนหรอกเขาควรจะขนฟูแต่ตัวมันจะปุกๆอะแล้วมันก็จะวิ่งแบบ
อันนี้ก็จะถ่ายรูปอันนั้นไป
มันน่ารัก
อันนี้ก็ท้องฟ้าวันนี้สวยจังเลย ตึกตรงนี้สวย รูปถ่ายนี่ส่วนมากก็จะถ่ายตอนระหว่างเดินไปเรียนด้วยที่เห็นในเพจดอกมงดอกไม้อันเนี้ยจะเป็นเดินเล่นกันแล้วอยู่ที่นู่นด้วยความอากาศดีอะถึงแม้ว่าโรงแรมจะอยู่ข้างนอก
เดินเล่นอืม
แต่ไม่มีเคอร์ฟิว
ใช่โรงแรมไม่มีเคอร์ฟิวจะออกกี่โมงกลับกี่โมงก็ได้
ไม่เหมือนหอใน เราก็จะแบบคืนนี้คาราโอเกะไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ออกไปนิดๆหน่อย
อืมอืม ข้อดีที่สุดของโรงแรมที่คิดไว้น่าจะเป็นเพราะว่าอยู่สองคน
ๆอ่ะทำไมถึงพูดว่าข้อดีคืออยู่สองคน มาพูดถึงหอในบ้าง เทอมสองเนี่ย
อ่า
เราอยู่หอในกัน หอในเนี่ยห้องนึงเนี่ยอยู่สี่คน ก็เป็นห้องนอนสองห้องนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนอนห้องเดียวแล้วนะ ห้องนอนสองห้อง ห้องนึงมีสองคน
มันจะมีห้องกินข้าวข้างหน้ากับห้องน้ำใช้กันสี่คน
อาจจะงงเอาใหม่ เปิดประตูเข้าห้องไปปุ๊บ จะมีห้องน้ำไม่ซ้ายก็ขวา แล้วเราก็จะมีห้องครัวเล็กๆอยู่ แล้วก็จะแยกเป็นประตูห้องนอนสองห้อง หนึ่งห้องนอนก็จะมีสองคนสองคนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสี่คนเนี่ยแยกห้องน้ำห้องเดียวกันนะตอนเช้าๆอยู่หอเนี่ยต้องบอกนะว่าหอนอกหอในเขาไม่คิดค่าน้ำเลยอะถ้าเป็นหอนะที่เราอยู่อะด้วยความเขาอาจจะคิดว่าแบบเอาสิข้างนอกลบยี่สิบสามสิบอยากอาบอาบเลย
อืม อืม แต่เขามีเครื่องทำน้ำร้อนนะ
เออแต่เขามีเครื่องทำความร้อนอยู่ใน
แต่ว่า
อยู่ในห้องน้ำ
อีกเครื่องทำความร้อนเขาอะมันจะเป็นเหมือนถังเก็บน้ำอันใหญ่ๆซึ่งพอมันเดือดถึงความร้อนประมาณหนึ่งแล้วอะมันก็จะอยู่แค่ในถังนั้นถ้าคนนึงเข้าไปใช้แล้วหมดถังคนต่อไปที่จะใช้ต่อก็ต้องรอน้ำต้มอีกรอบนึง
อืม ใช่ ใช่ แต่ว่านั่นแหละ มันยิ่งกว่านั้นคือเข้าไปช่วงปลายๆอ่ะ เปิด test อ๋อน้ำร้อนมีสักไปแล้ว ถูไปแล้ว
ซึ่งกลายเป็นน้ำเย็น
แล้วกลายเป็นน้ำเย็นแล้ว
น้ำหมดถัง
แบบ น้ำเย็นคือแบบข้างนอกมันลบสิบกว่าคุณแล้วแบบน้ำมันเย็นแบบเย็นจี๊ดแล้วถ้าคุณฝืนสระผมตอนนั้นโดยไม่รอให้น้ำมันต้มอ่ะ
อืม
เย็นเข้าไปถึงกะโหลกแบบแต่ว่าอยู่ที่นู่นไม่ค่อยอาบกัน
แต่ว่าถ้าเกิดใครไปเรียน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่สกปรกนะเขาอาบแบบวันละครั้งอะไรอย่างนี้
นี่อาบแค่เฉพาะตอนกลับเข้ามาในห้องแล้วตอนเช้าไม่อาบตอนเช้าแค่ล้างหน้าแปรงฟันเออแล้วก็เปลี่ยนชุด
เออล้างหน้าล้างตาอะไรเงี้ย ซึ่งเพื่อนต่างชาติอ่ะเขาตะลึงนะคนไทยอาบน้ำทุกวัน
ไม่ใช่แค่คนไทย
ใช่
คนเอเชียเพื่อนอินโดเราเยอะอินโดอาบน้ำทุกวันเหมือนกันเพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะเราเราติดกับการอาบน้ำอะตอนเราไปอยู่ที่นู่นอะเราไม่ได้คิดใช่
เออใช่ อืม ต้องโซนต้องโซนเมืองร้อนอ่ะอาบทุกวัน
เราไม่ได้คิดแล้วว่ามันว่ามันร้อนหรือไม่ร้อนเราคิดแค่ว่าเราชินกับการอาบน้ำแล้วเรารู้สึกว่าเราสะอาด
ใช่ นี่ roommate อาบเช้าเย็นเลยนะคือเรามาจากประเทศที่อาบน้ำบ่อยอ่ะแต่เพื่อนรัสเซียอย่างเงี้ยเพื่อนรัสเซียตะลึงมากเลยคุณอาบน้ำเหรอคุณอาบน้ำทุกวันเลยเหีรอคุณอาบน้ำเช้าเย็นเลยเหรออย่างเงี้ย
อืม เพื่อนเกาหล เพื่อนรัสเซีย เพื่อนที่มาจากแถบเนี้ยเขาจะไม่ค่อยอาบกันอืมเขาไม่ค่อยอาบน้ำกัน
แถบหนาว อืม เพื่อนรัสเซียนี่ยิ่งทักแบบคุณทำไมคุณอาบน้ำทุกวันน่ะ
กระทั่งเสื้อผ้าเราซักบ่อยยังแปลกเลยอะ
ใช่แล้วต่างประเทศเนาะใช่
เพราะว่าเราซักเสื้อผ้าเพราะว่าเรา ต่อให้ไปข้างนอกมันจะหนาวแล้วเราไม่มีเหงื่อไม่มีอะไรเลยแต่เสื้อผ้าเราส่วนใหญ่
อ่า เราใส่ครั้งเดียวซัก
ใส่ครั้งเดียวซักที่เป็นตัวในนะไม่ใช่ตัวนอกถ้าตัวนอกคือใส่ซ้ำเรื่อยๆอืม
อืม ใช่พวกซับในพวกแบบ Heattech อะไรเงี้ยเราเราซักตลอดแต่เขาแบบ
ใช่
ทำไมคุณซักล่ะเอาวางวางไว้แล้วพรมน้ำหอม
ขนเป็ดอะเราใช้อะเราว่าเราซักเอาไปซักแห้งเทอมละครั้งอะเราว่าเราไม่สะอาดแล้วนะแต่คนจีนเขาใช้กันเป็นหลายปีปีเป็นปีเขาซักทีนึงตอนไปบอกครูครูบอกว่าทำไมเอาไปซักแห้งบ่อยจังเออ
ใช่ เขาแบบ ใช่ เขาก็ตะลึง ทำไมซักบ่อยล่ะใช่เขาตะลึงมากแบบทำไมเรารักสะอาดขนาดนี้คือเราแบบใช่
เราไม่รู้ว่าอย่างนั้นมันคือสะอาดเกินไปเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราต้องใช้ขนเป็ดนานขนาดนี้เราก็เลยนึกว่ามันสกปรกแล้วแต่ความจริงคือมันยังเขาบอกว่ามันยังได้อีก
เออ อืม ใช่ ปกติมันไปเที่ยวทริปนึงเราก็ทำสะอาดไงถ้าเป็น in case ไปเที่ยวหุยแต่ร้านอาหารบางอย่างเนาะกลิ่นมันก็ติดตัวอืม
ใช่ กลิ่นแรงแต่ว่าที่นู่นนะเขาจะมีไอ้นี่ขายกันทั่วเลยนะเป็นมันเป็น
พรม พรมแล้วฆ่าเชื้อดับกลิ่น
มันเป็นน้ำหอมสำหรับสเปรย์สำหรับฉีดผ้าแล้วมันจะมีสเปรย์บางอย่างที่เอาไว้สำหรับมันแยกเลยนะฉีดหนังฉีดขนเป็ดฉีด
อ่า ใช่ใช่ทำความสะอาดฆ่าเชื้อ
ขน fur นั่นนี่อะไรเงี้ยใช่แล้วหอมหอมมากฉีดแล้วกลิ่นติดมากดับกลิ่นทุกอย่างเลยดีมาก
แล้วก็ปรับกลิ่น นอกจากกลิ่นเสื้อผ้าใช่ไหมหอในซักผ้ายังไงหอในนี่ไม่ต่างกันกับหอนอกคือแนะนำให้ซื้อราวตากผ้าไว้ข้างในด้วยความทั้งหอตากอะบางทีหยิบกันผิดเราเองบางทีก็หยิบของผิดเดี๋ยวว่าแต่ตากผ้าบางทีลงไปซักอะบางคนเอาเสื้อผ้าออกจากเครื่องไม่หมดก่อนเราใส่เรามองให้ดีก่อนว่ามีของคนอื่นอยู่หรือเปล่าบางทีลงไปใช้เครื่องซักรวมอะ
อืม และที่ตากผ้าก็ไม่พอ
แล้วถ้าเอาไปตากข้างนอกอะช่วงติดลมเยอะๆอะเสื้อผ้าจะแข็งนะคะ
กลายเป็นน้ำแข็งไปเลยจริงๆกลายเป็นไอติมอะเอามาตบกำแพงได้ตบกำแพงเสื้อแตก
มันแข็งแบบ ดีด ใช่ ใช่
<laughs> กำแพงไม่แตก
มันก็จะย่นย่นเป็นแบบลอยๆนะลองแล้วไม่
อืม
work
อืมแต่ว่าตอนช่วงที่หนาวมากๆแล้วตอนเราอยู่หอในกันนะส่วนใหญ่เราใช้เครื่องอบพอใส่ซักเสร็จมันจะมีเครื่องอบอีกฝั่งหนึ่ง
ที่ชอบที่จีนตรงที่ว่าใช้แอปพลิเคชันได้หลากหลายมาก นอกจากเราใช้แอปจ่ายเงินแล้วอะแอปเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้ามันมีให้จองสแกนแล้วจองได้เลยแล้วคนอื่นมาเราปิดปิดไม่ได้แล้วมันจะไม่ทำงานต้องเป็นเราเราให้เขารู้ว่าเนี่ยเราจองเครื่องเบอร์นี้ไว้เป็นคิวของเราซึ่งก็ดีพอซักเสร็จเราก็จองเครื่องอบไปเลยเสร็จปุ๊บเราก็ไปใส่ใช้แอปมือถือคือแบบสะดวกมากปุ๊บปั๊บผ้าแห้งซักจบงานบ้านไวมาก
อืม แต่ว่ารู้สึกว่าต้องจ่ายตังค์ตั้งแต่ตอนจองนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณจองไว้แล้วคุณไม่ลงไปคุณก็เสียตังค์ฟรีไปหนึ่งรอบ
ใช่ใช่แต่ ใช่ใช่
อืม
ต้องลงให้ทันมันจะมือถือมันจะแจ้งเตือนมา
แจ้งเตือนแล้วพอซักเสร็จมันก็จะเตือนเข้ามาในมือถือว่าผ้าเสร็จแล้วลงไปเอา
อีกกี่นาทีผ้าจะเสร็จซักเสร็จอบเสร็จใช่ใช่
อืม มันนับถอยหลังให้เลยอ่ะ
work อันเนี้ยนอกจากเครื่องซักผ้าแล้วหอในเป็นครัวเล็กๆในแต่ละห้องที่บอกเปิดประตูไปเจอครัวเล็กๆเลย
ไม่เชิงเป็นครัวด้วยเขามีแค่เป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะเล็กๆแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์เปล่าๆเพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำอาหารก็ต้องมีอุปกรณ์
เคาน์เตอร์ อืมบาง อย่างห้องห้องจอยโชคดีที่ว่าน้อง roommate อะซื้อตู้เย็นมาเราก็บอกว่าใช้ด้วยได้แล้วแต่หอนะหอในของฮากงต้าเนี่ยอาจจะไม่มีตู้เย็นแต่หอในของฮาชิต้ามีตู้เย็นนะอันนี้คือเพื่อนถ่ายรูปมาให้ดูต้องบอกว่าตอนเนี้ยตอนนี้เรียนทุนผมจะอยู่ฮาชิต้าด้วยคือเพื่อนถ่ายรูปมาคือยังไม่ได้เข้าหอสักทีแต่ว่าคือหออะในฮากงต้าที่เห็นนะฮาชิต้าฮากงต้าหอในเหมือนกันเลยคือมีห้องนอนห้องหนึ่งมีเตียงสองเตียงมีโต๊ะอ่านหนังสือให้คนละโต๊ะ
อืม
แล้วก็จะมีตัวทำความร้อน แต่ข้อดีของหอฮาชิต้านะคือเขามีตู้เย็นเล็กๆให้ แล้วก็จะมีแอร์ให้ แต่หอในของฮาคงต้าจะไม่มีแอร์ ต่างกันอยู่แค่นี้แหละ
เขาคงกล่าวว่า summer เด็กก็คงกลับหมดไม่มีใครอยู่หน้าร้อน
ใช่ แต่ตอนอยู่โรงแรมมีแอร์นะ
แต่ได้เปิดบ้างไหมอะ
เปิดเปิดตอนอยู่โรงแรมเปิดนะ หน้าร้อนอะ
จำไม่ได้เลยจำได้เหมือนแอร์ไม่เย็น
เพราะมีน้องมีน้องหอในอะที่บอกว่าพี่หนูหนูร้อนนอนไม่หลับอะช่วงแบบช่วงช่วงเดือนใกล้สอบมาขอนอนด้วย
อืม เออ
เอาจริงๆอะหอในมีข้อดีบางอย่างที่หอนอกไม่มีด้วยนะ
เช่น
น้ำร้อนฟรีแล้วก็มีพวกกิจกรรมเวลาแบบวันไหว้พระจันทร์วันไหว้บะจ่างอาอีอะเขาจะมาแบบสาธิตวิธีทำอะให้ห่อข้างล่างห่อเสร็จเอาขึ้นมากินได้ด้วยนะ
อ่ะ
แบบว่านี่ลงไปทุกเทศกาลเลยอะเขาแบบห่อเกี๊ยวเราก็ลงไปไม่ใช่เราชอบทำอาหารอ่ะเขาก็สอนทำเกี๊ยวใช่ไหมเขาก็ทำไส้เราก็แบบอ๋อลงไปจิบจิบเกี๊ยวจุ๊บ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 ข้างล่างแล้วก็ได้เอาเกี๊ยวขึ้นมากินโอเค
เป็นคนตะกะตะกาม คลิปต่อไปแล้วกันคลิปนี้น่าจะยาวเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้
ฝากกดไลค์กดติดตามเพจเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย